สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะ 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วนะครับชอบเชียร์ชอบลุ้นก็เชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยสนใจคลิกเข้ามาได้นะครับเราจะไปที่โคปาอิตาเลียนครับนะยูเวนตุสเปิดม่านพบลาซิโอนะฮะก็ยูเว่อันดับ 13ตารางคะแนนลาซิโออันดับ 3นะครับ ยูเว่เนี่ยมันซวยอย่างนึงมันเปิดปิดนะการเงินแล้วก็เลยโดนตัดแต้มไป15แต้มแถมผู้บริหารไม่สามารถลงคุมทีมหรือว่า ทำงานได้ในการโชว์เซเรียอาน่าจะตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะ โคตรซวยนะนักเตะแพ้แตกแล้วอาจจะมีโอกาสย้ายออกไปที่เป็นลีกอื่นทีมอื่นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมคิดว่า นักเตะมันไม่มีใจเล่นนะราคาเปิดมาต่อครึ่งลูกนะลาซิโอก็ระดับคะแนนดูดีนะเพราะไม่โดนตัดแต้มนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะ6เกมหลังล่าสุดเจอกันมายูเว่ดีกว่าชนะ4แล้วก็เสมอ2นะแต่ใจนักเตะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันช่วงหลังเนี่ย มันส่งผลนะเว้ย10เกมหลังล่าสุด2เกมหลังเนี่ยแพ้มอนช่าเนี่ยแพ้มอนช่าคาบ้านน่ะ มึงคิดดูเลยนักเตะเป็นไงนะบรรยากาศทีมไม่ดีแล้วนะครับแล้วก็มีเสมออตาลันตาโดยรวมแล้วก่อนหน้านี้เล่นดีมากนะก่อนหน้านี้8เกมเนี่ยชนะไปถึง7นะเสมอ1แพ้เกมเดียวนะโดยรวมก็ถืออัตราการดียูเว่มันเป็นทีมที่แบบว่าโดนตัดแต้มไปแล้วตอนนี้มันเหมือนหลุดวงโคจรเหมือนไม่เอาอะไรแล้วนะผมมองว่า ไม่ <laughs> มันยากนะบรรยากาศทีมไม่ดีนะแต่เล่นในบ้านดูดีอยู่แต่เกมล่าสุดแพ้มอนช่าคาบ้านอ่ะแพ้มอนช่านะเว้ย 2-0 นะใครๆก็ต้องมองว่าเอ้ยยูเว่แม่งอัดมอนช่าคาบ้านแน่นะโดนตัดไป15แต้มทีมแม่งเป๋เลยนะ มาดูลาซิโอกันหน่อยครับ10เกมหลังล่าสุดมีชนะ5เสมอ2แพ้ไป3โดยรวมใช้ได้นะครับบวกไป3เกมเสียไป5เกมเปอร์เซ็นต์การบวกไม่ค่อยดี ลาซิโอเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดนี่ชนะไป5เกมเสมอ1แพ้ไป4โดยรวมใช้ได้นะครับก็บวกไป4เกมเสียไป5เกมเปอร์เซ็นต์การบวกก็ 44-45% นะผมมองว่าคู่นี้แม่งไม่แน่ไม่นอนใครต่อให้ลองแล้วกันนะฮะราคาเปิดมาที่ยูเว่ในบ้านต่อครึ่งลูกนะ แต่ไม่แน่บอลถ้วยอาจจะเอานะแต่ ซีรีส์เออาจจะไม่เอานะครับเพราะโดนตัดแต้มเยอะนะ ยูเว่ต่อครึ่งลูกนะได้เต็มลองได้ 1.83 ถ้าต่อปอเจ้าบ้าน 1.84 ลองได้ 2.08 ผมมองว่าบอลถ้วยแม่งน่าจะเอาอ่ะนะแล้วก็ ซีรีส์อาอาจจะเป๋หน่อยนะบอลถ้วยน่าจะเอานะไม่งั้นอาจจะไม่เอาอะไรเลยหรือเปล่านะถ้ามันทีมมันตัดแต้มมาแล้วทีมมันเป๋บรรยากาศทีมไม่ดีอย่างนี้นะ ลองลาซิโอครึ่งลูกไหมลองดีกว่านะบอลถ้วยนะมีโอกาสจบเสมอได้ด้วยนะเอาเป็นว่าเปลี่ยนใจแล้วกันลองลาซิโอครึ่งลูกเนี่ยมาคิดว่าน่าจะเสมอได้นะครับ ส่วนคู่ที่2จะไปที่บราซิลนะคาเปโอนาโตนะครับคาริโอก้านะก็เป็นมาดูเดต้านะครับเปิดบ้านพบปอร์ตูโกซ่านะครับเจ้าบ้านอันดับ8ทีมอันดับ10นะผลงานคู่นี้6เกมหลังล่าสุดเจอกันมานะบอลบ้านใครบ้านมันจริงนะครับเจ้าบ้านมาดูด้าก็เปิดบ้านมา2เกมหลังชนะหมดเลยเช่นเดียวกันกับปอร์ตุเกซ่าครับเปิดบ้านมาก็เก็บชัยได้ส่วนใหญ่ออกไปเล่นเกมเยือนไม่ค่อยชนะหรอกไม่เสมอก็แพ้นะฮะ ผลงานก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันนะ10เกมหลังล่าสุดเจอกันมาก็เนี่ยผลงานเจ้าบ้านอาจจะดูดีกว่านะ10เกมหลัง บ้านไข่บ้านมันจริงมีแค่เกมเดียวที่ปอร์ตุเกซ่าบุกไปเยือนชนะนะครับผลงานมาดูด้า10เกมล่าสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้ไป6นะบวกไป5เสีย5นะครับ 50-50 ส่วนเล่นในบ้าน10เกมหลังล่าสุดชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมนะ แต่บวกดีว่ะบวกไป5เสมอ1เสียไป3เองถือว่ามาดูเดต้านะครับทำตังค์ได้ดีนะใช้ได้เลย ส่วนทีมเยือนปอร์ตุโกซ่านะ10เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนชนะ3เสมอ2แพ้ไป5บวกไป2เสียไป3นะครับบวกน้อยกว่าเสียนะ ส่วนฟอร์ม10เกมหลังเกมเยือนมีชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้ไป5ส่วนใหญ่แพ้เยอะนะแล้วก็เสียไป2เกมเสมอ2แล้วก็บวกเกมเดียวนะ เปอร์เซ็นต์การบวกน้อยพวกได้เกมเยือนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูราคากันหน่อย ราคาเสมอใช่ไหม เสมอมาดูได้เต็มนะครับอยู่ปอร์ตุเกซ่าได้ 1.78 ไว้ คู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะมาดูเอต้าเล่นในบ้านก็เก็บชัยได้ 1-0 1-0 คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านเลย แล้วก็จัดเจ้าบ้านนะ กดสกอร์ต่ำได้นะอยู่มาดูด้าดีกว่าในบ้านเสมอได้เต็มแล้วก็กดสกอร์ต่ำ2ลูกจะได้ 1.7 อ่ะโอ้โหบอลบราซิลไม่ยิงกันน้อยจริงนะบางทีแม่งไม่ยิงเลยก็มีนะเอาเป็นว่าจัดเจ้าบ้าน ราคาเสมอแล้วก็กดสกอร์ต่ำได้นะครับชอบตามก็ได้โปรโมชั่นค่อนข้างเยอะครับคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้ท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยไม่พลาดนะครับคลิกเข้ามายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ